สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันเช่นเคยนะคะ กับสาวออนพารวย channel นะคะ กับแนวทางหวยฮานอยของงวดประจำวันที่ 7 เดือน 7 2565 นะคะ ก่อนไปรับชมนะคะสาวออนก็ขอบคุณพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมเป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่องนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกๆการติดตามด้วยนะคะสำหรับเมื่อวานนี้ก็ มาสรุปผลกันก่อนนะคะ ก่อนมารับชมของวันนี้นะคะสำหรับเมื่อวานนะคะสาวออนให้ไปนะคะหวยฮานอยนะคะ ในงวดประจำวันที่ 6 เดือน 7 เนาะ ให้เด่นไปที่ 8 แล้วก็ 4 นะคะ เด่นที่ 8 แล้วก็ 4 นะคะ 8 ไม่มานะคะ มาแค่ 4 นะคะ 8 วิ่งรูดนี้หลุดไปนะคะ จับตัวเด่นผิดนะคะ เมื่อวานนี้เนาะ จับตัววิ่งรูดผิดนะคะ ถ้าจับ 4 วิ่งรูดนี่ก็เข้านะคะ เมื่อวานนี้เนาะเดี๋ยวมาสรุปนะคะเลขตารางนะคะ เพราะว่าสายรูดวิ่งไม่เข้าเนาะเข้าแค่ตัวเด่น 4 นะคะ สำหรับแนวทางที่เข้านะคะในตารางก็จะเข้านะคะพี่ๆ FC เข้าชุด 2 ตัวบนนะคะ 2 ตัวบนนี่มา 3 4 นะคะ รอบ พิเศษนะคะ 3 แล้วก็ 4 นะคะ ตารางนี้วิ่งดีมากเลยนะคะ เดินดีมากเลยนะคะ วันนี้เข้า 3 4 แล้วก็ 3 5 นะคะ ตารางกำลังวันเข้า 3 4 แล้วก็ 3 5 นะคะ มาล่างบนนะคะ ตารางพี่ๆ ใครจับไปเป็นแนวทางบ้างหรือเปล่าเนาะสำหรับเมื่อวานนะคะ วิ่งรูดหลุดแต่ตารางเดินดีมากๆเลยนะคะ มาแนวรอบพิเศษนะคะทั้งล่างแล้วก็บนนะคะ แล้วก็มาเข้านะคะ มาเข้า 3 2 นะคะ มาเข้าในเลขล่างเหมือนกันนะคะ รอบปกตินะคะ 3 2 นะคะพี่ FC แม้วันนี้ 3 วิ่งดีมากๆเลยนะคะ เข้าเรียงเลยเนาะ3 2 3 4 3 5 นะคะ แล้วก็มาเข้ารอบ VIP นะคะ 2 3 นะคะ 2 3 3 2 นี่มาในตัวกลับนะคะพี่ๆเนาะก็ยินดีด้วยนะคะ ใครจับตารางไปเป็นแนวทางนี้ เข้าตั้งแต่รอบพิเศษล่างบนนะคะ แล้วก็มาเข้ารอบปกติ VIP ทั้งล่างแล้วก็บนนะคะ ตารางเนาะก็อย่าลืมจับไปเป็นแนวทางด้วยนะคะ ตารางบางทีสาวอนก็จับตัววิ่งรูดไม่มานะคะ8ไม่มานะคะ4มาแทนเนาะก็มาเข้า3 4รอบ พิเศษไปนะคะ เดี๋ยวมารับชมของวันที่ 7 กันต่อนะคะ แนวทางมีเข้ามีหลุดปะปนกันไปนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งนะคะ อย่าลืมจับตารางไปเป็นแนวทางนะคะ พี่ๆเนาะเมื่อวานนี้ก็เดินดีนะคะ วันนี้สาวอนให้เด่นที่ 7 แล้วก็ 3 นะคะ วิ่งรูดเม็ดเดียว 3 ยังชอบ 3 นะคะ วันนี้ถ้าใครชื่นชอบก็ตามสาวออนได้นะคะ แต่ถ้าใครไม่ชอบ 3 นะคะ แนะนำเอา 7 ไปวิ่งรูดแทนได้นะคะ วันนี้ก็ขอให้ปังๆเนาะกราบขอโทษขออภัยพี่ๆ FC ด้วยนะคะ เมื่อวานนี้ลาวพัฒนาเนาะหลุดไปนะคะ เมื่อวานนี้ อย่างว่านะคะพี่ๆแนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะคะ เพราะว่าสาวออนก็ ไม่รู้ว่าจะมาในตัวไหนนะคะคำนวณตามสูตรเนาะอาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะขอบคุณทุกการรับชมเลยนะคะ สำหรับตารางนะคะตารางในวันนี้ก็จะมี7มี3มี4มี1มี2มี5นะคะเด่นก็เด่นที่7แล้วก็3นะคะ สำหรับตัวที่สาวออนชอบนะคะในสูตร 1 เม็ดเดียวฮานอยวันนี้นะคะก็ขอให้ปังๆนะคะขอให้3เดินดีนะคะขอให้3ติดมาเนาะวันนี้ สาวออนว่า3น่าจะยังอยู่นะคะตัวที่ชอบก็จะมี31 37 34 32 35แล้วก็36นะคะวันนี้เนาะชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะกันลืมนะคะอย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะก็ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีนะคะถ้าใครไม่ชอบ สูตร 1 เม็ดเดียวก็รอชุดโค้งสุดท้ายก็ได้นะคะ สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ค่ะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ